นี่คือชายผู้ถูกขนานนามว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโรม จูเลียส ซีซาร์ ซีซาร์เกิดเมื่อ 12 กรกฎาคม ปี 100 ก่อนคริสตศักราช ในตระกูลสูงศักดิ์แต่สูญเสียพ่อไปตั้งแต่ยังเด็กมีเพียงแม่ที่เลี้ยงดูเขา วัยหนุ่ม เขาเคยถูกโจรสลัดจับเรียกค่าไถ่แต่พอรอดมาได้ เขากลับไปล้างแค้น จับโจรสลัดมาลงโทษด้วยตนเอง จุดเริ่มของตำนานนักรบ แม้ตอนแรกจะอยากเป็นนักกฎหมาย แต่โชคชะตาพาให้เขากลายเป็นแม่ทัพ เขาเดินทัพได้รวดเร็ว และชนะศึกนับไม่ถ้วนกว่า 800 เมืองทั่วทั้งยุโรป แอฟริกา และเอเชีย หลังศึกใหญ่ เขาประกาศวลีอมตะ Veni Vidi Vici ข้ามา ข้าเห็น ข้าชนะ ซีซ่าคือคนแรกที่ทำให้โลกได้รู้จักเกาะอังกฤษเมื่อเขายกทัพบุกในปี 55 ก่อนคริสตศักราช เขายังมีเรื่องเล่าลือกับพระนางคลีโอพัตรา แห่งอียิปต์ความสัมพันธ์ที่สะเทือนทั้งโรม ในที่สุดซีซ่าก็กลายเป็นผู้เผด็จการแห่งโรมตลอดชีวิตอำนาจล้นฟ้า แต่ความทะเยอทะยานก็สร้างศัตรูมากมาย 14 มีนาคม ปี 44 ก่อนคริสตศักราช สัญญาณร้ายปรากฏบนท้องฟ้า ภรรยาวิงวอนอย่าไปประชุม แต่เขากลับหัวเราะเยาะ 11 โมงเช้า วันที่ 15 มีนาคม เพื่อนรักลูกเลี้ยง บลูตุส และพรรคพวกกว่า 20 คน รุมแทงเขาในสภา ซีซ่าสิ้นใจ จมกองเลือด นี่ที่บทเรียนของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จูเลียส ซีซ่า จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ผู้สร้างตำนาน และถูกหักหลังโดยน้ำมือของคนใกล้ชิด